ไปอยู่ห้องน้ำมันคือหน้ามืดคืนสอดแจ้ง
อ๋อ
อืม
แม่แม่ยายได้ซะ
อืม
ไปนำกัน
อ๋อสามคน
อืม
คืนสอดแจ้ง เพราะว่าครอบครัวอื่นเขาก็นอน เขาก็ครอบครัวเขาเนาะ
แม่น
แม่นเพราะว่า
จนฮอดรุ่งเช้ามาก็บ่ได้มีไผมาช่วยดอก
กราบทักทายสวัสดี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC โบสสุขุสุคนพี่น้องเอ๋ยจะเป็น FC ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของบ่สุขเช่นเก่าเช่นเคยคนเก่าคนเดิม คือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ทางบ่สุขก็ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมยามบ้านหนึ่งพี่น้องเอ๋ยก็ทางบ่สุขก็ยังบ่ได้ฮู้และทราบว่าจะเป็นบ้านอีหยังพี่น้องเอ๋ยทางบ่สุขก็สิได้เข้าไปทักทายสวัสดีและก็ถามชื่อถามเสียงและก็ถามบ้านเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ๋ยโอเค บ่ชักช้าเสียเวลาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนํกันพี่น้องเอ้ยทางบ่สุขก็ได้มาฮอด บ้านเพิ่นเป็นทีมห้อยพี่น้องเนาะทางบ่สุขก็ได้ถือโอกาสมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันอีกพี่น้อง ขออนุญาตขึ้นเรือนขึ้นชาติหน่อยเด้อว่าซั่นเด้อเจ้าน้องเอ้ยอ้ามาฮอดมาถึงฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยอ่ามา โอ้สบายดีไว้เทะเอาไม่ดูสบายดี
สบายดีงามๆสบายดี สบายดี
โอ้สบายดีเด้อแม่ใหญ่เด้อเจ้า
มาฮอดมาถึงกะ
อ๋อ
โดยอยู่เรือนกับแม่
อื
เฮาก็ขออนุญาตถามชื่อ
ม
ถามชื่อถามเสียงเพิ่นซะก่อน
โอ้ แม่นเพราะว่าเฮามาเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
งามๆลูกงาม
โดยชื่อหยัง
เออชื่อหยังนึกอุ้ยลืมไป
ชื่อบุ๋ม
โอ้ชื่อน้อง
อายุ 25ปี
น้อง
อายุ
ห้าปี
บุ๋ม
โดย
อายุ25 ปีเนาะ
โดย ก็สิเป็นน้องเฮาเฮาก็น้องเนาะอันนี้
แม่น
จ้า
ลูกชายบ่
โดยลูกชาย
โอ้คือว่าน้องนี่
เอาพ่อ
เป็นแม่ฮ้าง
เป็นแม่ฮ้าง
โอ
โอ
อ๋
้
้
อโดยโดยโดย
เพิ่นเคยสร้างครอบสร้างครัวมาแล้ว เนาะ
แม่น
อยู่เฮือนนี่มีกันจักคนจ้ะ
อยู่เรือนนี่ โดยเฉพาะคนในครอบครัวน่ะ
อืม
อั่น อ้ายน้อง มีอ้ายน้องอยู่หกคน
อ๋อ
และน้องเป็นคนที่ห้า
อ๋อ
แล้ว
คนที่ห้า
ผู้อื่นแล้วเขาสร้างครอบครัวเบิด เขาไปมีครอบครัวเบิดแหละก็บ่มีไผอยู่มีแต่อยู่กันสามคน
อืม สามคนแม่ลูกนี้
ตอนนี้นะ
แม่น
โอ
ตอนนี้นะ
้
โอ้ประเทศไทยเฮ็ดนาได้จ้ะ
และอ้าย และสี่คนเทิงอ้าย อ้ายน่ะเพิ่นหาก็มาได้เดือนหนึ่ง
มาได้หาเงินทำงานบ่
แม่นมาแต่ทำงานอยู่ไทย
เพิ่นสร้างครอบครัวสร้างครัวแล้วบ่อ้ายนะ
อ้ายนะผู้น่ะเพิ่นยังบ่มีครอบครัว
โอ้
นั่งอยู่ลูก
อืม
อือ
จักปีแล้วลูกนะ
สามปีปลาย
โอ้กำลังพอดีดื้อเนาะ
ๆเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังซนพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังตามประสาเด็กน้อย คือว่าได้ป้ากับพ่อเพิ่นนี่ไปโดนบ่
ปะแต่ตอนถือพาได้เก้าเดือน
โอ
โอ้
ใกล้สิออกแล้ว
แม่น
ก็เลยปะปะกัน
ยังบ่ฮอดเก้าเดือนซ้ำแปดเดือนปลายนี่แหละ
โอ้
โดย
แปดเดือนครึ่งว่าสิซะเนาะสาวแก้ว
แม่น
อันสาเหตุที่ป้ากันหันย้อนสาเหตุหยังเนาะ
ผัวเลาติดยา
โอ
เลาลิ้นนี่แหละแบบลิ้นไปเบิด
้
บ่ได้เว้าแต่ยาลิ้นไปเบิด
โดย
แส่ผู้สาวอิหยัง
แล้วคนในบ้านนี่บ่
คนเมืองบ่รู้ว่ามันขึ้นกับเมืองหยังบ้านโพนพางเมืองอาสะพังทอ้งบ่บ่รู้
โอ
โอ้แถวเมืองอาจจะพังทองแถวโรงงานซีมังแถวพุ่นแหละแถวแถวเนาะ
โดย
ทางทางเขาอาจสะพร
แมน
แม่น
พี่น้องเอ้ย
แถวทางขึ้นหนูเห็นพุ่นเนาะบาวชุก
เจ้าเนาะ
อืมก็คือก็เลยแยกทางกัน
แม่น
ทางน้องนี่
ความอ่า เพิ่นอ่าแบบติดยาก็แม่นแล้วก็ติดสาวก็แม่นเนาะ
แมน
แม่น ลิ้น ลิ้นไปเบิดนะ
ลิ้นกินได้
บ่ได้สนใจว่าแบบเราถือพาเลาก็แบบบ่ได้อิโตนบ่ได้สงสารได้เฮ็ดแบบ
โดย
คือจั่งแบบบ่แม่นเมียหั้นนะ
โอ
อ๋อ้
ไปมื้อนั้นแหละไป ไปเซโนว่าสิไปกวดท้องเนาะ ไป ว่าสิไปกวดท้องอยู่เซโน ไปฮอดครึ่งทางเลาเห็นหมู่เลา เลาก็ถิ้มเราไว้กลางทาง
โอ
อ๋อ้
จังซั่นเนาะ
แล้วก็ไปน้ำหมูไปน้ำหมูเลยบ่
เลาก็ไปกับหมู่
น้ำหมูมั่วชุมไปเลยเนาะ
แบบแบบไม่ได้สนใจอัน
โดย
น้ำลูกน้ำเมีย
น้ำลูกน้ำเมียเลย
แม่น
อื
อ่า
ม
ถิ้มไว้อยู่บ่อนป้ายบ้านกุดแขน้อย
ต่อ
อยู่หั้นทางมันบัดเปลี่ยวเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้อัน
เราบัดถือพาท้องใหญ่
แล้วบัดนี้น้องเฮ็ดจะได้กลับฉบับนี้
โทรศัพท์ก็แบตเบิด แล้วก็โทรหาไผก็บ่ได้ ก็ย่างเซาบ่นับสองร้อยรอบแล้วมัน มัน
อ๋อ
มันเมื่อย มันเจ็บในท้องเนาะ
แม่น
แม
ลูกมันก็ติง
่
แล้วก็เลยแบบ มีอ้ายผู้หนึ่งเลามา เลาก็แบบอิโตนนะ
แล้วอี
อย่าลิ้นลูก
แล้วอีตนสงสารเนาะ
แม่น เลาอิโตนเลาก็แบบว่า
แม่น
อยากให้แบบขึ้นรถนำนี่ก็แบบคิดย้านหั้นนะ เราผัดถือพาท้องใหญ่เนาะ
โดย แม่น
อ่ะอยู่ดีลูก อย่าดื้อ
เออของเพิ่น
โอ้มักระเบิดแตกเด้อน่ะเด้อ
บ่เฮ็ดก็อย่า มักระเบิดได้อฮะมักระเบิดมักระเบิด
อุ้ย มักระเบิดโอ้ยมักระเบิดแตกตุ้ม
เอออันนั้นแหละ อันนั้นแหละ
บัดนี้แบบ
เคยเห็นบ่
เลาละว่าข้อยอิโตนเจ้าข้อยเห็นเจ้าย่างว่ะ อั่นเจ้ามากับไผเลาละถาม
อืม
เราก็ว่า มากับผัวแต่ว่าผัวเลาเลาไปกับหมู่ เลาละว่า มาข้อยสิเมือส่ง เราละว่าบ่เป็นหยังอ้าย เราย้านเลาเพราะว่าคนแปลกหน้า
เนาะ
แม่น
ก็คิดว่าคิดร้ายเพื่อดีนี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
ก็ก็เลย ขอบใจเด้อว่ะ เลาก็ไปบัดนี้แหละมีเอื้อยผู้หนึ่งมา เราก็เลยขอโทรนำเลา
อืม
โทรหาอ้าย
อืม
บัดนี้อ้ายแล้วไปรับเอา
อืมโดยโดยเอาเอาผัวน่ะมาอยู่พี่บ่หรือว่ามาอยู่นำเพิ่น
เอามาอยู่พี้แล้วเพราะว่าอยู่ครอบครัวเราก็บ่มีคนเดะ
อ๋อ
มโดยโดยโดย
แต่ว่าเพิ่นบ่เอาใจใส่เนาะ
บ่ดื้อลูก แม่น
ในครอบครัว
โดย
เพราะว่าอยู่นี่มันอยู่ครอบครัวเราก็บ่มีบ่มีไผพ่อก็บ่มีหั้นนะ
แม่นพ่อเสียบ่
แต่ แม่นพ่อเพิ่นเสียชีวิตแต่อายุสิบสามปี
อ๋อ แต่เพิ่นยังน้อยแต่
อ๋อ โดยโดย
แต่น้องอายุสิบสามปีแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเองแต่พู้นพาน้องเฮ็ดนาจนเพิ่นก็ไปสร้างครอบครัวน้อง
อืม
อืม
บ่จับมันสิแตกให้
คือว่าแม่เพิ่นนี่เป็นหยังซะคุมื้อนี้น่ะ
เพิ่นมีโรคประจำตัว
คือแบบ อ่าผมก็ฮอดบ่มี
นั่นนะเนาะ
แม่นผมก็หล่นเบิด
โอ
แล้วไป้หาหมอแล้วเพิ่นว่า เป็นนำกินยาหลาย แบบเราเป็นหลายโรคแล้วเรากินยาหลายแล้วผมมันหล่นเบิด
แล้ว
โอ
แต้่เบื้องต้นน่ะเราเป็นโรคหยังอันนี้นะแต่เมื่อก่อนน่ะนะ
อย่าดื้อหลายนั่งลง
ก่อนเราสิเป็นแบบนี้นะ
แต่ก่อนน่ะ
โดย
เราทำอิฐน่ะว่าเป็นโรคกระเพาะโรคกระเพาะธรรมดาแล้วก็กินยากินยาดีแล้วบัดนี้
โดย
บัดเรามาเป็นอีกเทื่อที่สองน่ะว่าจักนิ่วทงบี้
โอ
มักไข้ลังแหน่ ความดันแหน่
โอ้
โดย
หลายอย่าง
แล้วก็โรคเลือดจางแหน่
โดย
บัดนี้ขาดเลือดแล้วสิไปสิพาไปเข้าเลือดแล้วบัดนี้ โอ้นั่งดีๆ
โอ้
สิพาไปเข้าเลือดเลยเพิ่นว่าใส่บ่ได้ไขลังบ่ดี
อืม
เจ้า แต่มะขลังนี่ได้ผ่าตัดให้เพิ่นอยู่บ่ล่ะ
โดย
บ่บ่มีเงิน
โอ
แต่คุมื้อนี้ก็กินยา
้
เพิ่นแหละ
ตลอดบ่นี่นะ
แม่นเพิ่นแหละบอกว่าให้พอกไขลัง
อืม
และทางน้องน่ะว่าบ่มีเงินแหละก็เลยขอเพิ่นมา
เจ้า โอ้ แต่ตอนนี้ได้กินยาพื้นเมืองบ่
ตัวนี้นะเพิ่นกินยาพื้นเมืองไปซื้ออยู่
โอ้
ตลาดบ้านเหล่าสุริยะ
โอ้
ยายาลวงเรานี่บ่ได้กินแล้ว
บ่ดื้อลูก ยาหลวงก็กินอยู่เพิ่นกินอันลูกเพิ่นผากมาให้แต่ไทย
อืมโดยโดยโดย
คือทางแม่เราเป็นมาจากปีแล้วเป็นดนแล้วบ่
แล้วเป็นจักปีเนาะ
เลาเป็นสองปีนี้แหล้ว
โอ
โอ้หาก็เป็นเนาะบ่ได้สองปี
้ แต่ว่าเพิ่นแต่ว่าทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นให้พอกนั่นอยู่เนาะ
โอ้ยคือมาซนคักแท้เด้นี่เนาะ
แม่นเพิ่นก็แนะนำว่าให้พอกแต่ทางน้องบ่มีเงินก็เลยขอเพิ่น
แต่ว่า
อ๋อ
ขอเพิ่นมาออกจากโรงหมอมา
โดย
และเพิ่นก็กินแบบว่ายาพื้นเมืองแล้วเพิ่นก็พออยู่หั้นนะ
อ๋อถือว่ามันถูกเนาะ
ก็เลยอยู่ไป
เจ้าพี่น้องเอ้ย
ก็แบบการอยู่การกินเราก็คลำแน่เนาะ
แม่น
แม่นเพราะว่า
ส่วนหลายเป็นพวกของดองของหยังเลาสิบ่บ่ค่อยกิน กินก็พิษ
โดยคือว่ามีแต่น้องนี่เป็นคนหาเงินหาคำมาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะ
แม่นคืออยู่ก็แบบเป็นจุดยืนของครอบครัวหั้นนะ
เลี้ยงแม่
ทุกอย่างอิหยังแบบบ่มี
โดย
แล้วลูก
ขาดเขินอิหยังมีแต่แบบ
มันจับได้ลูกอย่าได้ลูก
น้องเบิดจั่งซี้นะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็ครอบครัวเพิ่นก็
ยาลูกยา
ทุกข์ลำบากใจหลายเติบพี่น้องเนาะ
แม่นเพราะว่าเป็นผู้หญิงบัดยังอันว่าแบบว่าขาดเสาหลักในครอบครัวว่าซั่นเนาะ
เจ้า
ทางน้องเพิ่นก็จำเป็นต้องว่าสู้ชีวิต หาเงินมาเลี้ยงอ่าเพื่อซื้อยาให้แม่แน่เนาะ
แม่น
เลี้ยงอ่าในครอบในครัวแน่ว่าซั่นค่ะ
เจ้า
โดย
ก็ยากลูกก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ไปหาเงินหยังดอก มีแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็เรามีเงินก็ขายเป็ดขายไก่จั่งซี้
อืม
ได้แสนสองแสนแล้วก็ไปซื้อปลามาเฮ็ดปลาแห้งขายพอได้ห้าหกสิบแสนหนึ่งจั่งซี้
โอ
อืมโด้ย
ก็พอได้จุนเจือครอบครัวนะ
บ่ได้ใช้เนาะ
แม่น พอได้ซื้อพริกแป้งนัว
อืมโดยโดยโดยกะน้องเลิกกับเพิ่นมากะแต่โดนก็บ่ได้สร้างครอบสร้างครัวใหม่ได้บ่อืม
บ่ คิดว่าลูกก็ยังน้อย เมื่อยนำลูกก็พอแรงก็เลยแบบบ่อยากเมื่อยนำหัวใจนะเว้าซี้
เอา
อืม
ก็เลยว่าเอออยู่แบบนี้ซะก่อน
อยู่ไปก่อนไปเรื่อยๆพังเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย พออยู่ไปก่อนเนาะ เพราะว่า
คันสิคิดว่าคันสิเปิดใจก็คือแบบอยากให้มันดีกว่าเก่าหั้นนะ
โอ
โอ้้บ่อยาก
แบบ
ซี้
พ้อคือเก่าเพราะว่าทางน้องมันก็เคยมีประสบการณ์มาแล้ว
แม่น
แม่นตอนนี้
อ่ะ ผัวน้องแต่ก่อนน่ะอายุหลายบ่หรือว่า
อายุเลาสามสิบห้าปี ตอนนั้นเราอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปีนี่แหละ
อืม
โอ้เพิ่นก็คนแก่กว่าอยู่เนาะ
โอ้เพิ่นก็อายุหลาย
แม่น
แม่น
เลาก็เป็นพ่อร้างลูกสอง
โอ
ก็ด้วยค้วามคิดเด็กน้อยคิดว่ามันสิดีหั้นนะ คิดว่าเอามาแล้วสิมีผู้มาช่วยเราเวียกเราหั้นนะ
โดย
แบ่งเบาภาระ
คือเพิ่นสิดูแลเราได้เนาะเมื่อก่อนอายุเพิ่นหลายหั้นนะเนาะ
แม่นแม่น แม่น
โอ
เพราะว่าเพิ่นก็อายุ
้
ยันว่าเพิ่นสิเป็นผู้ใหญ่เนาะบ่สุก
หลายแล้ว อืม
แม่น
เจ้า
เพราะว่าเพิ่นอายุ35แล้วทางน้องเพิ่นว่า
ด้วยความคิดของเด็กน้อยหั้นนะ คิดว่า
ผลสุดท้ายมาแล้วบ่คือคิดเนาะ
โดย
แม่น
อ่าคือว่าเพิ่นนี่ก็อันว่าได้อันเกี่ยวพันมาหาลูกชายเพิ่นอยู่บ่ลูกเต้าเพิ่นอยู่บ่
พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่เลิกกันไปก็แบบว่าเลา แบบเลาเลิกกับเราหั้นนะ แต่ด้วยความที่ว่าแบบ แบบว่าเราบ่อยากให้เลาคืนมาหาเราคือเก่า เพราะว่าเราเมื่อยอด
โอ้ตอน
เว้าแล้วแล้วแบบ จั่งใดก็บ่รู้นะมัน
ตอนเราทรมานตอนนั้นเนาะ
แม่นคิดแต่ว่าเลาเฮ็ดส่ำบ่มี
ตอนลูก
คือแบบเราบ่แม่นคนน่ะนะ
โอ
แม่น
เลาเฮ็ดเกิน
้
อ่า
ไป
โดยตอนที่เราลำบากเพิ่นก็ถิ้มเราไปเนาะ
แม่น แม่น
โดย
ทั้งลูกพร้อมหั้นนะ แล้วบัดนี้ ก็เลยแบบเลาอยากเลิก แต่ว่าเลาอยากได้ทุกอย่างก็เลยให้เลา สิ่งที่หาได้มาให้เลาเบิด เราก็เอาแต่ลูก เรา
อืม
อืม
คิดว่าเราหาได้จั่งซี้นะ
อืมอืมสิ่งที่เราวันข้างหน้าเราต้องหาได้เนาะ
แม่น เราคิดว่า
โดย
เราบ่ตายเราก็หาได้จั่งซี้
จ้าพี่น้องเอ้ย
เป็นสิ่งของหั้นนะ
โอ
โดย
ก็เลย
้
ให้เลา
โดย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็แบบว่าอ่าเดือดอดเดือดทนมาโดนพอสมควรเลยเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าอ่า เพราะว่าอันว่าอันอยู่กับอัน
อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ อย่าดื้อแม่เว้า
ผัวก็หลายหลายปีแต่บ่อันอยู่นำกันน่ะ
อยู่ประมาณปีปลายได้บ่
เนาะก็บ่โดน
อ๋อ
เพราะว่าอยู่อยู่
ปานใด
อยู่ไทยเด้ เอากันอยู่ไทย
โอ้เอากันอยู่ไทยพู้น
อ๋อ
แม่น
โดยบัดอ่าที่แรกๆก็ดีอยู่เนาะ
แรกแรกก็ดี
พอ มาอยู่ลูกนี่แหละบัดนี้สิทรมานเนาะ
พอมาอยู่มาอยู่บ้านนะ มันก็บ่เป็นคือแบบตอนอยู่พู้น อยู่พู้นผัดค่าใช้จ่ายอิหยังการใช้จ่ายสะดวกสบายเนาะ
โดย
มาบ้านนี่เราผัดถือพาเนาะ เป็นเงินคำอิหยังเราก็แบบว่าคิดแหน่ เพราะว่าเรามีลูกในท้อง
แม่นใช้จ่ายหยังเราก็ต้องแบบว่าระมัดระวังเนาะ
แม่น
ใช้ให้เป็นประโยชน์เพราะว่าเรายังมีลูกน้อย
แม่น บัดทางผัวผัดบ่ได้ประหยัด
โดย
แบบได้หมื่นหนึ่งก็หมดหมื่นหนึ่ง
อืม
สองหมื่นหมดสองหมื่นจั่งซี้
ได้หา
อ่า
ได้หาบัดจ่าย10บ่
โดยถามว่าอันการเลี้ยงลูกคนเดียวนี่ก็ท้ออยู่บ่เจ้าก็มีการท้ออยู่
เนาะ
ก็มันก็ท้ออยู่
บ่
เพราะว่ามันเลี้ยงลูกคนเดียวนะ สุดลำบากเลย
โดย
แต่ว่าลูกก็เลี้ยง ลูกก็เลี้ยงลูก แต่ว่าเราเลี้ยงลูกยากหั้นนะ เลี้ยงลูกยากแบบลูกตั้งแต่เกิดมาก็ลูกก็เป็นตลอด
อืม
แล้วแบบไปเข้าลูกเลี้ยงให้แบบพระธรรมเพิ่นเลี้ยงช่วยจั่งซี้
อ๋อ โดย
แล้วลูกน่ะ เป็นหอบแหน่ เป็นหลายอย่าง แต่ยังน้อยมาบัดเลาเกิดมาก็บ่คิดว่าเลาสิยังเป็นคนได้เลาไห้
อืม
ไห้สามมื้อสามคืนแบบไห้บ่หยุดบ่ยั้งหั้นนะ บัดนี้ก็คิดว่าเลาสิบ่ใหญ่แล้ว บัดแล้วไป ไปเบิ่งหมอแล้วเพิ่นว่าเป็นแบบยาคูมาเกิดจั่งซี้ ก็เลยเลี้ยงยาก
อ๋อ
ก็ให้
เพิ่นให้ไปเลี้ยงนำพระในธรรมเนาะ
พระธรรมเพิ่นเลี้ยงช่วยแม่น
โดย
แต่ว่าลูกน่ะเป็นหอบหืดแต่น้อยแล้ว มักเป็นดึกเที่ยงคืนก็ฮุบลูกไป บางทีก็บ่มีรถก็ย่าง
อุ้มลูกย่างไป
อุ้มลูกย่างย่าง
อ๋อ
เพราะว่าบ้าน
ความทรมานของเพิ่นเนาะ
โพนม่วงนี่เพิ่นสิมีเครื่องแบบอูดหั้นนะ
อืม
เวลาหอบหืดขึ้นแรงแรงหั้นนะ
โดยโดย
เพิ่นสิมียาอูด แล้วก็อุ้ม ดึกเที่ยงคืนก็ไปผู้เดียว
อ๋อแม่บ่ได้ไปนำบ่
บางทีก็
คือว่าแล้วเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
อีแม่น
เราก็บ่อยากให้เพิ่นไปนำแม่
เลาเลาก็บ่ค่อยแข็งแรงหั้นนะ
เนาะ
แม่น
ก็บ่ได้ไป เราก็ไป
บ่จักอุกนำลูกแหน่นำแม่แหน่แหล้วเนาะ
แม่น
ทั้งอ่าการท้อก็
ก็บางครั้งก็คิดท้อแบบลูกน้อยเนาะ
ดูแล
เราเลี้ยงลูกก็ลำบาก อีกอย่างเงินคำก็บ่มีเนาะ เราเลี้ยงคนเดียว
โดย
ก็คิดท้ออยู่แต่ก็คิดว่า เออบ่เป็นหยังดอก ต้องสู้เพื่อลูก
โดย
บางครั้งก็ท้อนอน นอนในบ่อนกับลูกอะ ปกติสิเป็นคนหนึ่งมาคิดหลายก็แบบบ่ให้ไผรู้หั้นนะ
โอ
คิด้ไว้ในใจ
แม่น คิดอยู่ในใจแต่บ่ให้ไผรู้
ให้ก็รักให้คนเดียว
อื้อ บางทีก็นอนในบ่อนก็ไห้ผู้เดียว
เออ
เก็บกั้นน้ำตา
อื้อ จับมือลูกก็ไห้แต่
แม่น
เออ
คิดว่า เออบ่เป็นหยังคนอื่นเขาแฮ่งลำบากกว่าเรา
อื
อื
โดยโดย
ม
คิดไว้ว่าเฮาท้อมาเนาะเฮาเห็นลูกเฮาเดียวเบิ่งหน้าลูกกับเห็นหน้าลูกกับหน้าแม่มาเพิ่นก็อาจสิมีกำลังใจมาเนาะ
แม่น
โดยเพราะว่าการเฮ็ดอ่าเฮ็ดเวียกคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียว ดูแลแบบว่าในเรือนกับผู้เดียวเบิดเนาะ
แม่น
เบิดทุกอย่าง
ทุกอย่างแบบขึ้นอยู่กับผู้เดียวนะ
น้องเรา แม่นมันก็ต้องมีการท้อแน่เป็นธรรมดา
ก็คืออย่าง
เจ้า
แม่น
ก็ท้อ
โดย
เพราะว่าท้อ หนึ่งมาเรามีลูกน้อย มีลูกน้อยแล้วบัดนี้เราก็มีเวียกเฮ็ดเวียก เวียกบ่หลายดอก แต่ว่ามันก็คือหลายเพราะว่าคนเดียวเดะ
แม่น
แม่นเพราะว่า
โดย
คือจั่ง
ทุกอย่างมันยังมันยังก็คือว่าเฮ็ดคนเดียวเบิดเนาะ
แม่น แม่นหนึ่งมา
โดย
มันก็ต้องคือหลาย
ทุกอย่างนับแต่เรื่องการใช้จ่ายในครอบครัวหั้นนะ ขึ้นอยู่กับผู้เดียวหมด บางครั้งก็ท้อ
โดย
แต่บ่เคยถอยบ่เคยคิดถอยว่า เออ เมื่อย อยากหยุดอยากเซา คิดที่ว่าเรามีลูก
แม่น ต้องสู้ต่อไป
แม่น สู้ มีแต่อดทน
แม่นเพราะว่า
เฮ็ดนาปีนะความว่าเมื่อยเนาะ ทั้งค้าทั้งไถทั้งโลกาดำ
ไถเองนี่
แม่น
ทางน้อน้อง
อ๋อ
มัน
เพิ่นนี่
อืม
เออ
บางทีก็ท้อเดะ แต่ก็คิดว่า เออบ่เป็นหยังดอก อยู่ไปเขาลำบากกว่าเราบ่มีข้าวกินเขาก็ยังอยู่ได้
เวลาติดรถได้ซะ
ติดเอง
ติดเองเลย
ติดเองคาดเองไทยเองบ่
เพราะว่า แม่น มันสิมีอัน อันน่ะเหล็กอิหยังที่ว่าเขาค้ำรถหั้นนะ
โดย
และ
แม่น
แม่
อ้ายเราเนี่ยออกแบบให้ เพิ่นออกแบบมาแล้วเวลาอันเรามุเอาตีนยางออกหั้นนะ
โดย
ใส่ตีนเหล็กนะมันก็สิง่าย
โอ
โดย
เราค้ำใส่แล้วก็
้
อืม
มันก็ได้ เราก็หมุนเองเฮ็ดเอง
หันตีนหันหยังก็เฮ็ดเองเบิด
เฮ็ดเอง
คันว่าไทยไปแล้วบีแตกบีหยังได้ฉาไผเฮ็ดให้ปานนี้
อ้า คือมาเก่งแท้นี่
หวีแตกหั้นบางทีก็ตอนแรกเราก็บ่เป็น เราก็ไปหาอ้ายอยู่ใกล้ใกล้กันนั่นแหละ
โอ
โอ้
ไปอ่า
ใส่ให้
้
แต่ว่าพอมาตอนนี้หลังจากที่เฮาได้ใช้ไปถึงแล้วเฮ็ดเป็นแล้วแม่นบ่ปานนี้
เป็น
เป็นนะ
อ๋อ
อืมน้องเพิ่นนี่เก่งเด้อบ่าวสุก
แรกแรกก็บ่เป็นแต่เราก็ค่อยฝึกค่อยฝึก
บ่ บ่เรากลัวข่อยได้
แม่น
เพราะว่า
คันเราเป็นผู้หญิง
แม่น
เราแบบว่าจั่งใดเราก็ต้องสู้อยู่แล้ว เราบ่มีไผ
โอ
แม่น
เดียว้ทั้งหน้าทั้งหลังก็เหลือแต่ตัวเอง
เนาะ
เดี๋ยวอันหาไผก็บ่มีเนาะ
แม่น
ซักหน้าวิดดัง
แม่น
แม่น
อ่า เพราะว่าคนผู้เดียว
เจ้า
ถ้าสมมุติว่าสิให้
ทั้งดำทั้งลกทั้งผู้เดียวเบิด
แม่น บางทีก็เราเมื่อยแรงแรงเราก็เลย ไปหาแบบคนอยู่ใกล้หาแรงเขาให้เขาช่วย
โอ้เนาะจังซั่นเนาะ
เออ
แต่ว่ามันเกินเกินกับความที่เราเฮ็
บัดหน้าแซงได้สิเจ้าก็เฮ็ดบ่
นาแซงนี่เฮ็ดปีนี้หาก็ได้เฮ็ดปีนี้แหละปีแรก
ดนะเนาะ เนา
อ๋อ
และอ้ายเราละมา
ะ
เก่งขนาดเนาะ
แหละ ช่วยกันเฮ็ดกับอ้าย
ชมเชยเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เนาะ
เพราะว่าเป็นผู้หญิงเฮ็ดนามันก็ลำบากอยู่แล้วถ้าบ่มีผู้ชายเนาะ
แม่นอันนี้ทั้ง
เจ้า
ทั้ง
คาดทั้งไทยอีก
แม่นทั้งคะทั้งไทยคนสู้ชีวิตขนาดทั้งน้องเพิ่น
สู่ชีวิต เจ้า
อ่า
ความจำเป็น
บางทีเมื่อยแรงแรงก็ท้ออยู่แต่
ฝากเป็นกำลังแรงใจเพิ่นแหน่เด้อเนาะ
เมื่อยแรงแรงก็ท้ออยู่แต่ก็บ่เป็นหยังค่อยค่อยเฮ็ดไปเทื่อละน้อย
แม่น
แม่น
เพราะว่าเราบ่มีคนสิจ้างสิหยังก็บ่มีเงิน
อืมโดยโดยโดย
มีแต่หาเพิ่นช่วยก็ คิดอิโตนสงสารเพิ่นก็มาช่วย
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็อาจสิตนสงสารนะคนเดียวเนาะบ่จักคาดจักไผ
คนเดียวบัดเป็นเป็นผู้หญิงอีก
แม่น
ทั้งข้าทั้งไทยอีก
อ่าแล้วจักสอบเขานะลืมถามเลย
ข้าวหั้นน่ะ ก็ได้ข้าวร้อยปลาย
อ๋อ
เด้
อืม
นาปีหั้น
โอ้สมสมว่าเพิ่นเป็นคนขยันได้
แต่ว่าด้วยความที่ แบบว่า
แม่น
แม่น
ด้วยความที่แบบว่าครอบครัวก็คือเห็นนี่แหละ คือจั่งเห็นนี่เราก็เป็นแม่ร้างเนาะเลี้ยงลูก บางทีมันขาดเขิน บางทีเจ็บเป็นบ่มีหั้นนะ ผัดญ้อเอาไปขายจั่งซี้
โดย
เจ็บไข้จั่งซี้ คันว่า
แม่น
หมูหมาเป็ดไก่บ่มีจั่งซี้ บางทีเลี้ยงก็ขายไปนำบ่มีเงิน พอได้เอามาใช้ในครอบครัวจั่งซี้
โดย
วิทยามนั่นล่ะบัดนี้ทั้งน้องเพิ่นบัดนี้บุกหน้าเข้ากับนาแซงต่อบัดนี้เนาะ
แม่น
ปีนี้เป็นมื้อแรก ปีแรกเนาะ
ปีแรก
โดย
โอ
แม่น
้
ก็คือว่าเรื่องสร้างครอบครัวใหม่นี่น้องเพิ่นก็สิยุติไว้ก่อน
แม่น
พอภาระเพิ่นก็หลายเนาะทั้งแม่ตู้เฮาแหน่ว่าซั่นเนาะทั้งลูกเพิ่นก็ยังน้อย
แม่น เพิ่น แม่น ภาระหลายบ่ แม่นจักสิเลี้ยงลูกจักสิเลี้ยงแม่เพิ่นก็สิบ่มีเวลาแบบว่าสิเอาความรักมาเนาะน้องเนาะ
เจ้าพี่น้องเอ้ย สิเอาความรัก
แม่น
ต้องแบบว่าเอาชีวิตอ่าครอบครัวเราไว้ก่อน
แม่น
โดย
มีแต่คิดอย่างเดียวว่าแบบถ้ามีโอกาสก็อยากหาเงินเฮ็ดเรือน พอได้มีบ่อนให้อยู่ลูกอยู่
โอ้ โอ
เอ้าเรือนหลังนี้เด้ซะ
ให้แม่อ้ยู่ เรือนหลังนี้เป็นเรือนของแม่ เวลาลมมาก็อยู่บ่ได้ ลงไปอยู่
อ๋อ
ลมมาก็บ่มีบ่อนอยู่ ลมแรง เพราะว่าเรือนนี้ลมเคยพัดไปแล้วเทื่อหนึ่ง
โอ
อันนี้นะ
แม่น
้
พัดหลังคาไปเบิดบ่มีบ่อนอยู่ก็จนฮุบลูกไปอยู่ห้องน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
อา อ้าวเพราะว่ามันใกล้ทุ่งนาแน่เนาะมันก็ใกล้ทุ่งนาแน่นี่
ก็เก่าแล้ว
เป็น
เก่าแก่แล้วมันบ่มีบ่อนบัง
โดย อืมก็คือว่าทางน้องก็อยากได้ถ้ามีโอกาสไปหาเงินหาคำก็อยากได้เรือนใหม่เนาะ
แม่น อยากเฮ็ดเรือนให้แล้ว
อยาก
พอมีบ่อนให้ลูกอยู่
สร้าง อ๋อ
เวลาฝนมาลมมาก็บ่มีบ่อนอยู่
โดย เปียกเบิดได้นี่บ่
เปียกเบิด
อ๋อ
หว่างลมแบบมันก็รื้อไปเบิดหลังคาหั้นนะ ส่งเสื้อผ้าสิใส่จนบ่มีหว่างหั้น
เปียกบ่แล้วเนาะทางในกันเนาะ
เปียกบ่มีบ่อนนอนไปอยู่ห้องน้ำ
โอ้ ไปอยู่ห้องน้ำบ่ว่ากับไผ
ฮุบลูกเข้าไปอยู่ในห้องน้ำเลย
แม่น
แม่นอย่าไปเด้อลูก
เพราะว่า
อย่าไปได้
อืมเพราะว่ามันจำเป็นมาเด้เนาะเพราะว่าเรือนชานมันก็อ่าแต่โดนแล้ว
ตั้งแต่พ่อ
โดย
อ๋อ
ตั้งแต่พ่อเฮ็ดเป็นบ่นี่ฮะเฮือนน่ะ
อืม โดย
อืม
ทางน้องเพิ่นก็อ่าเฮาก็อีตนสงสารเพิ่นเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็คนสู้ชีวิตพี่น้องอะเนาะอ่า
ที่ว่าหอบลูกไปอยู่ห้องน้ำก็ดนเติบบ่เนาะเพื่อสิอันได้มีผู้มาซอยเฮ็ดหลังคานี่
หอบไปอยู่ห้องน้ำมันคือหน้ามืดคืนสอดแจ้ง
อืมแม่แม่ยายเด้ซะ
อืม อืม
ไปนำกัน
อ๋อสามคนโหบอยู่ห้องน้ำเลย
อืมสามคนสามคนนั่นแม่ลูกหลานนี่เข้าห้องน้ำก็บ่ได้นอนแน่เนาะ
อื
ก็สิยืน
ม
นั่งอยู่เป็นคืนเท่าแจ้งแน่นี่
โดย
อื มมาเห็นอันนึกภาพตอนนั้นก็ก็ตาตูนอยู่ได้เนาะ
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
สิไปนั่งอยู่ห้องน้ำคดอยู่ห้องน้ำ
เราหมดคืนหมดคืนสอดแจ้ง เพราะว่าครอบครัวอื่นเขาก็นอน เขาก็ครอบครัวเขาเนาะ
แม่น
แม่นเพราะว่า
จนฮอดรุ่งเช้ามาก็บ่ได้มีไผมาช่วยดอก อ้ายอยู่ไทยหั้นน่ะ
อืม
เราเช้าฝนลมแล้วบัดนี้โทรหาอ้ายอ้าย
ก็ โอ
อ้ายก็
อืม
้
ฟ้าวมา
โอ้
อ้ายมาแล้วก็อ้ายก็มาเฮ็ด แล้วก็ไปหาลุงหั้นมาเฮ็ด เพิ่นก็มาช่วย
โดย ก็อีตนทางครอบครัวเพิ่นเนาะ
แม่น
เพราะว่าอ่า
เจ้าที่เพิ่นได้พูดออกมาก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะกั้นน้ำตาไหลน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่น
แม่น
ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยทั้งเฮาเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นสู้ในชีวิตความเป็นจริงต่อไปพี่น้องเนาะ
สู้ๆแม่น สู้ๆต่อไปเนาะ
เจ้า
โดยเป็นกำลังใจให้น้องทางเฮาก็อยากอ่าถ้าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วเนาะ
เจ้า
ก็คิดดูตนสงสารทางเพิ่นก็ทางเฮาก็อยากวอนทางผู้รักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องแน่เนาะ
เจ้า
แม่น
เพราะว่าน้องก็ขาดเสาหลักในครอบครัว เพื่อนสร้างก็คือสิ่งที่น้องเล่าให้ฟังนี่แหละ
โดย
ถ้าเป็นยามฟ้ายามฝนลมมามันก็บ่มีฮอดบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พาลูกพาแม่หอบไปอยู่ห้องน้ำอ๋อ
เจ้าเนาะ
เห็นแล้วแหละอ่า
นักห่วงพอสมควร
แม่นเห็นแล้วก็เอาเว้าบ่ออกเลยข้อยก็ดิ
เจ้า เพิ่นก็ยังตอนนี้เพิ่นก็ยังอยากหาเงินหาค้ำสร้างเฮือนให้
ต้นสงสารนำเพิ่น
แม่น
แม่น
มันเป็นมาตรฐานแน่เนาะ
แม่น
โดย
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังหาเงินยังบ่ได้บัก
เพื่อนนี่
แม่นเพราะ
อภัยเอ้ย
ได้แล้วบ่หรือว่าแนวใดตั้งเสาแล้วบ่
ว่าลูกเพิ่นยังน้อย
ตั้งเสาแล้วเรือน
โอ้แต่ยังบ่ได้ก่อเนาะ
อ๋อ
แม่น แต่บ่มีเงินเฮ็ดต่อ
โดย
พอได้แต่ส่ำนั้นแหละ
โอ้ เจ้าพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ทั้งย่าลูกแน่แล้วก็เบิ่งแม่นำแน่
โดยคันว่าสิไปหาเงินหาคำแบบว่าสิไปทำงานก็ไปบ่ได้เนาะ
เนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าทั้งแม่เพิ่น
แม่นยากทางยาย
แม่น แล้วก็ลูกนำอีก
ยายก็บ่สบายแน่แล้วก็ลูกก็น้อยแน่ถ้าว่าแม่แข็งแรงนี่ยังว่าพอได้เอาหลานได้เนาะแม่เนาะ
บ่มีผู้เลี้ยงลูกให้
โดย
แม่ก็บ่แข็งแรง
ถ้าแม่แข็งแรงยังว่าพี่น้องเนาะโดยอะว่าจั่งใดซุมเฮา
เด้อ โอ้เห็นแล้วก็อีตนเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็ทั้งเฮาก็โอ้ลมทั้งน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรบักคำไผเอ้ย
แม่น โดย
โดย
เอ้า
เนาะ
ลืมฮอดเอาน้ำบานให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ให้เพิ่นแน่เนาะ
อะเนาะ
ขอบใจ
เจ้าพี่น้องทางเฮาก็จะได้โตขอตัวกลับได้บัดนี้เนาะ
โดย โดยมีแต่เป็นกำลังใจให้ทางน้องๆสู้ต่อไปเนาะเป็น
โดย
โดย
เจ้า
กำลังใจให้ทางน้องน้องหยังก็
น้องบุ๋ม
น้องบุมโอ้โดยอ่าทางเฮาก็ขอตัวกลับก่อนเนาะโดยอ่ะสบาย
บุ๋ม เจ้าเอาสบายด
โดยสบายดี
ดี โดยสบายดีเด้อยาย
อืม สบายดี
โดย
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่อสุกก็ได้ถ่ายทำทางน้องบุมเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเฮือนของทางน้องบุมเพิ่นเพิ่นก็ได้ตั้งเสาขึ้นมา แต่ว่ายังบ่ได้ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ยเนาะได้แต่เสา แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่มีเงินมีคำที่จะคืบหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ยถ้าว่าท่านใดเนาะได้เห็นคลิปของทางบ่อสุกเนาะอยากให้บ่อสุกเป็นสะพานบุญหรือว่า อหย่างก็แล้วแต่พี่น้องเลยเนาะทางบ่สุขจะหับภารกิจให้พ่อแม่พี่น้องโบดสุขุสุคนพี่น้องเลยแล้วก็มาวันนี้ทางบ่สุขก็จะได้อำลาพระจากพี่จากน้องเมื่อเสียก่อนพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ ทางบ่สุขขอกล่าวคำว่าสบายดี